ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ มาอยู่หลวงพระบางนะคะ ก็รีวิวนิดนึงเนาะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Le Banneton นะคะ Cafe French Bakery นะคะ ฉันอ่านภาษาฝรั่งเศสถูกไหม <laughs> ค่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ บรรยากาศร้านดีมากเธอ และที่สำคัญมีแอร์ค่ะ สิ่งที่ฉันสั่งไปอย่างแรกมาแล้วนะคะ ช็อกโกแลตเย็นนะคะ กับวิปครีม เออ มัน มันเป็นช็อกโกแลตเย็นที่แบบ เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตชอบจัง อืม วิปครีมแบบปั่นเองด้วย รู้เลยอ่ะ ดี ดีงาม ดีมาก จริงจังมากค่ะคุณผู้ชม สั่งมาเป็นเบอร์เกอร์ไก่นะคะ เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับ เอ่อ เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มีตัวเป็นสลัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ของหวานนะคะ เป็นเครปกล้วยหอมช็อกโกแลตนะคะ จริงจังมากค่ะคุณผู้ชม จริงจังต่อค่ะคุณผู้ชม ดิฉันเป็นคนชอบทานแยกส่วนนะคุณผู้ชม นิสัยเสีย เฟรนช์ฟรายเขานุ่มไปนิดนึง แต่อร่อยดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเรา เราติดกับเฟรนช์ฟรายที่มันค่อนข้างเป็นแบบมีความกรอบข้างนอก น้ำสลัดเป็นบาลซามิกนะคะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง รู้สึกกระแดะจังเลยอะกิน ขออนุญาตนะคุณผู้ชม มันไม่ถนัดนะ กินเบอร์เกอร์แล้วใช้ช้อน ใช้มีดกับส้อมนี่แปลกๆ อืม มันเป็นบันเบเกอร์ที่ดีมากคุณผู้ชม อร่อยมาก อืมมีเบคอนด้วย มีเบคอนด้วยนะคะ อร่อยเลยแหละ อร่อยเลยล่ะ ดีมาก ตัวตัวขนมปังมันนุ่ม แล้วก็ไก่เบคอนชีสไปด้วยกัน อร่อยมาก ดี ของคาวเสร็จแล้วนะคะ มาของหวานต่อ ถ้าหลายคนไม่รู้จัก เรารู้เราคุ้นกับเครปญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันแข็งๆใช่ไหม <laughs> อันนี้แบบอันนี้คือเครปฝรั่งเศสแท้นะคะ ตอนฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสอ่ะ ฉันต้องเรียนอันนี้ด้วยนะ เรียนทำเครป เป็นวัฒนธรรม แล้วก็ไปแปลงสูตรเอานะคะหลายๆคือมันจะมีการทำเป็นแบบเนี้ยบางๆแบบเนี้ยใช้นุ่มๆ แล้วก็ไปใส่สารพัดไส้เอาเหมือนเครปเหมือนเครปญี่ปุ่นนั่นแหละนะคะ แต่โดยมากเขาจะทำออกมาเป็นของหวานไม่ค่อยใส่เป็นของคาว ถ้าเครปญี่ปุ่นบ้านเราที่มันแข็งแข็งนะมันก็จะแบบมีไส้เป็นแบบบางทีใส่หมูแฮมใส่หมูหยองอะไรหมูหยองน้ำพริกเผานะคะ แต่ส่วนมากนี่เขาจะทำเป็นของหวานไส้กล้วยกับช็อกโกแลตจริงจังจริงจังอร่อยด้วยดีด้วยความที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อน ก็วัฒนธรรมฝรั่งเศสก็ยังจะคงอยู่ ดีมาก อร่อย อ่ะ ใครมาหลวงพระบางนะคะแวะมาทานได้นะคะ Le Banneton นะคะ อยู่ เอ่อมันจะเป็นวัดนะคะ ชื่อ วัดแสนสุขารามนะคะอยู่ตรงข้าม นะคะ ดีมากบรรยากาศดีแล้วก็เป็นคาเฟ่แบบ ฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีมีทั้งที่นั่งด้านนอกด้านในนะคะ เลือกนั่งกันตามใจชอบนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ค่ะ อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะจ๊ะ วันนี้ บ๊ายบายจ้าที่รัก